สวัสดีชาว Akara Channel ครับ คลิปนี้นะครับเราจะมาสรุปเรื่องราวของ Celestial ครับในจักรวาล MCU ก่อนที่ทุกคนนั้นจะไปชมหนังเรื่อง Eternals ครับ ซึ่งใน MCU ก็ได้มีการพูดถึง Celestial ครั้งแรกในหนังเรื่อง Guardians of the Galaxy ครับ พวกเขาเนี่ยมีลักษณะคล้ายๆกับเทพเจ้าเลยนะครับ และโดยทั่วไปแล้วเนี่ยถูกมองว่าเป็นพวกไททันยักษ์ครับตัวใหญ่มากเลย และพวกเขาก็มีพลังมหาศาลนะครับ รวมถึงมีความเกี่ยวข้องกับ Infinity Stone ด้วยครับ ตำนานของ Celestial ของ MCU นั้นเนี่ยเป็นรากฐานให้กับ MCU เฟส 1 เฟส 2 แล้วก็เฟส 3 เลยนะครับ ซึ่งใน comic Celestial เนี่ยก็มีอายุย้อนไปถึงจุดเริ่มต้นของจักรวาล ซึ่งพวกมันก็มีความเกี่ยวข้องกับการแตกแขนงของ Multiverse อีกด้วยครับ นอกจากนี้ Celestial ก็ยังเป็นผู้ที่สร้างสิ่งมีชีวิตส่วนใหญ่ในจักรวาล เพื่อทำการทดลองนั่นเองครับ ซึ่งเมื่อสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในแต่ละดวงดาวที่พวกเขาสร้างขึ้นเนี่ยมีผลลัพธ์ที่ไม่ดีนะครับ พวกเขาก็จะไปทำลายล้างดาวดวงนั้นครับ ซึ่งแน่นอนครับบนโลกของเราเนี่ย Celestial ก็ได้สร้างสิ่งมีชีวิต 3 แบบด้วยกันก็คือ Eternal ครับที่มีพลังเป็นอมตะนะฮะ Deviant นะฮะที่ดูเหมือนเป็นปีศาจร้าย และก็เหล่ามนุษย์อย่างพวกเรานั่นเองครับ รวมถึงการทดลองที่มีการนำยีน X ยีนหรือยีนมนุษย์กลายพันธุ์เนี่ยเข้าไปในร่างกายของจีโนมมนุษย์ด้วยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องราวของสิ่งมีชีวิตบนโลกที่เกิดขึ้นใน comic เนี่ย Celestial คือหนึ่งตัวการสำคัญที่ทำให้เกิดขึ้นนั่นเองครับ ซึ่งถ้ามองย้อนกลับมาที่ MCU เนี่ยเรื่องราวของ Celestial ก็ยังไม่ได้มีการเปิดเผยอะไรให้เราได้ทราบมากนักครับ เพียงแต่ว่ามีการพูดถึงในหนังเรื่อง Guardians of the Galaxy ทั้ง 2 ภาคนั่นเองฮะ ก่อนการกำเนิด Infinity Stone เนี่ยก็จะมีเอกภาวะอยู่ทั้งหมด 6 เอกภาวะด้วยกันครับ เมื่อเอกภาวะทั้ง 6 เกิดการระเบิดขึ้นนะครับ ก็จะเกิดเป็นจักรวาลขึ้นมาฮะทำให้เศษสะเก็ดของแต่ละเอกภาวะนั้นหลอมรวมกันกลายเป็น Infinity Stone ทั้ง 6 เม็ดนั่นเองครับ หรือที่เราเรียกว่ามณีนะฮะ ซึ่งก็มีความหนาแน่นสูง และก็มีพลังอำนาจมากด้วยครับ
ก่อนการกำเนิดสรรพสิ่ง มีเอกภาวะอยู่หกกตา หลังการระเบิดจักรวาลก็อุบัติขึ้น เศษสะเก็ดจากแต่ละเอกภาวะก็หลอมรวมอัดกันเป็นก้อนมณีหนาแน่นสูง
มณีแต่ละเม็ดเนี่ยไม่ใช่ว่าใครจะสามารถใช้การมันได้นะครับ จะต้องเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีพลังงานสูงครับ สิ่งมีชีวิตที่สามารถใช้พลัง Cosmic Energy ได้ ซึ่งแน่นอนครับ สิ่งมีชีวิตพวกนั้นก็คือ Celestial นั่นเองฮะ ซึ่งในหนังเรื่อง Guardians of the Galaxy ภาคแรกเนี่ย The Collector ก็ได้เล่าอธิบายเรื่องราวของ Infinity Stone รวมถึงผู้ใช้พลังของ Infinity Stone ก็คือ Celestial เนี่ยปรากฏให้เราเห็นนะครับ ซึ่งพวก Celestial เนี่ยก็สามารถใช้พลังของมณีเนี่ยทำลายล้างดวงดาวได้นั่นเองครับ แต่ใน MCU เนี่ยก็ยังไม่ได้พูดแน่ชัดนะครับว่าพวกเหล่า Celestial เนี่ยเกิดขึ้นมาได้อย่างไร รู้เพียงแต่ว่าพวกเขาสามารถใช้ Infinity Stone ได้เท่านั้นเองครับ แน่นอนครับ เราเพียงแต่รู้ว่าพวกเขาเนี่ยกำเนิดขึ้นมาเมื่อหลายล้านปีก่อนของจักรวาล นอกจากนี้เนี่ย Celestial ที่เคยปรากฏเป็นเหมือนลักษณะมนุษย์เนี่ยก็คือ Ego ครับ โดย Ego คือ Celestial คนหนึ่งที่เป็นพ่อของ Peter Quill ที่สามารถมีดาวเป็นของตัวเองที่เราเรียกว่า Ego the Living Planet ครับ ซึ่ง Ego ก็ปรากฏอยู่ใน Guardians of the Galaxy ภาค 2 ครับ โดย Celestial ที่ปรากฏใน Guardians of the Galaxy ภาคแรกเนี่ยชื่อว่า Eson the Searcher นะฮะ รวมถึงซากกะโหลกของ Celestial ครับที่เรียกว่าดาว knowhere ซึ่งก็เป็น Celestial ที่ตายไปนานแล้วนะครับ แล้วก็ล่องลอยอยู่บนอากาศกลายมาเป็นดาว knowhere นั่นเองครับ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าจะมี Celestial ตัวอื่นยังมีชีวิตอยู่หรือไม่นะครับ แต่จากตัวอย่างของ Eternals เนี่ยเราก็เห็น Celestial อีกตัวหนึ่งปรากฏขึ้นมาครับ ซึ่งก็ทำให้ผมสงสัยนะครับว่า Celestial ใน MCU เนี่ยเขาเป็นตัวดีหรือเขาเป็นตัวร้ายกันแน่ เขาอาจจะเหมือนเป็นเอเลี่ยนสายพันธุ์อื่น ๆ ที่สามารถควบคุมจักรวาลได้ แน่นอนครับมันอาจจะมี Celestial ทั้งเป็นตัวดีแล้วก็เป็นตัวร้ายก็เป็นได้นะครับ พวกเขาน่าจะมีความแตกต่างกันพอสมควรครับ Celestial บางตัวต้องการที่จะขยายอำนาจของตัวเองอย่าง Ego พ่อของ Star-Lord นั่นเองนะฮะ เพื่อหวังที่จะครอบครองจักรวาลครับ หรือ Celestial บางตัวนะฮะก็มอบหมายให้พวก Eternal เนี่ยมาปกป้องมนุษยชาติก็เป็นได้ครับ ซึ่งเรื่องนี้นะครับเราต้องไปติดตามชมในหนังเรื่อง Eternal กันแล้วล่ะครับ ซึ่งใน MCU เนี่ยอาจจะมีการปูทางไปยัง X-Men โดยเหล่า Celestial ก็เป็นได้นะครับ พวกเขาอาจจะทำการปล่อยยีน X แฝงมาที่มนุษย์ต่างๆ หรือมากับเหล่า Eternal ก็เป็นได้ครับ แต่แน่นอนครับ เหตุการณ์ใน Avengers Endgame เนี่ยฮักเนี่ยได้ทำการ snap ให้ทุกคนกลับมาครับ ซึ่งก็ทำให้อาแจ็คนะฮะพูดว่ามีความชั่วร้ายต่างๆ อุบัติขึ้นมาครับ หรือที่เธอเรียกว่า Emergent นะฮะ ซึ่งสันนิษฐานว่าอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เหล่า Deviant เนี่ยกลับมายังโลกนี้ก็เป็นได้ครับ
The sudden return of the population provided the necessary energy for the emergence to begin.
และก็อาจจะทำให้เหล่า Celestial ตัวอื่น ๆ ที่หายไปแล้วเนี่ยกลับมาเช่นเดียวกันนะครับ หรือบางทฤษฎีเนี่ยก็ได้บอกว่า Celestial เนี่ยยังคงมีชีวิตอยู่ในมิติอื่น ๆ หรือในมิติคู่ขนานอื่น ๆ ครับ ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าการ snap ของฮักนะครับสามารถเปิดมิติอะไรบางอย่างที่ทำให้เหล่า Celestial นั้นได้ออกมาปรากฏตัวให้เราได้เห็นครับ ซึ่งเรื่องราวที่ผมพูดมาทั้งหมดนั้นนะครับก็อาจจะเป็นการรื้อฟื้นความจำให้กับหลาย ๆ คนที่จะไปดูหนังเรื่อง Eternals ก็เป็นได้ครับ ยังไงแล้วเนี่ยก็อยากให้ทุกคนเตรียมพร้อมสำหรับการที่จะไปดูหนังเรื่อง Eternals ในวันที่ 4 พฤศจิกายนนี้นะครับ หลายคนเนี่ยอาจจะกลัวกระแสที่เกิดขึ้นครับ เพราะว่าจากคำวิจารณ์ต่างๆ ที่ปรากฏอยู่ในโลกอินเทอร์เน็ตนั้นนะครับ ดูเหมือนว่าหนังเรื่องนี้นะครับจะได้รับคะแนนจากนักวิจารณ์น้อยเกินไปครับ ซึ่งสำหรับผมแล้วเนี่ยผมไม่ได้แคร์คะแนนอะไรต่างๆเลยนะครับ เพราะว่าหนังบางเรื่องเนี่ยคะแนนการวิจารณ์ของนักวิจารณ์น้อยจริงๆครับ แต่ไปดูแล้วเนี่ยสนุกนะฮะกับถูกจริตของเราครับยังไงก็อยากให้ทุกคนไปพิสูจน์กันนะครับอย่าเพิ่งไปฟังอะไรใดๆทั้งสิ้นครับนอกจากเราจะได้เห็นด้วยตาตัวเองแล้วนั่นเองครับซึ่งถ้าใครมีประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวของ Celestial ในหนัง Eternals แล้วก็อย่าลืมมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างนี้เลยครับถ้าอัคราพูดอะไรผิดไปนะครับก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับอย่าลืมกดแชร์นะฮะกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อไม่พลาดการรับชมเรื่องราวดีๆจากช่องของเรานะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ